ตักบาตรร้อยแปดทำบุญตักบาตรร้อยแปดแล้วนะทำบุญประจำวันเกิดปีเกิดเดือนเกิดของท่านเสร็จจากนั้นก็ไปถวายสังฆทานนะเสร็จจากนั้นไปถวายสังฆทานคุณพ่อคุณแม่อ้าวเฮียบอยสิริชัยเอ๊ะหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยเอ๊ะหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัย ตอนแรกว่าสิมาอัญเชิญองค์หลวงพ่อพระสงฆ์พระไสยลงแต่มาพอท่านพอวันนี้อยู่สารคาม <laughs> นี่คือพระเอกหนุ่มบอยสิริชัยเอาละดี <laughs> เดี๋ยวเด้อ ไปผมแขนก่อนเอาไปหาเอาได้ไหมนะ
ทาปากเสือเลยด้วยค่ะ
ได้อยู่ครับเนี่ยมันเหมือนกับแม่แม่ อ้าวตอนนี้ หัวหน้าประจำทีมงานครับ พระเอกบอยสิริชัยนะครับใจเกินร้อยบอยสิริชัยเดินทางมาแล้วนะครับเดินทางมาอุปสมบทองค์หลวงพ่อพระไสยนะวันนี้สงสัยไม่ได้พักแอนอรดีนะครับเพราะว่าถ้าแอนอรดีจะฆ่าตัวให้เกินอีกสนอง อ้าวอ้าวนะครับอ้าวอีพอยแกทุกคนทุกท่านนะครับให้ทุกเทียนเทียนเยอะเทียนเยอะเหลือเวลาอีกสิบห้านาทีแล้วอาจจะมีวิธีเวียนเทียนรอบอ่า
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
รอบพระโบสถรอบ พระธา ที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อพระไสยองค์น้อยและก็รอบพระโบสถที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อพระไสยองค์ใหญ่แน่พี่น้องที่ยังไม่มีดอกไม้ก็เตรียมเตรียมเลยนะครับเตรียมเลยเตรียมเลย อ่าส่วนท่านไหนที่ยังไม่มีน้ำอบน้ำหอมจะรีรอนะครับบางคนบอกว่าใจใจจดใจจ่อโดยเฉพาะพี่น้องจากประเทศสปป นะปีนี้เขาบอกว่าวัดโพชัยทำไมไม่เก็บค่าเข้าออกไม่เก็บนะครับด้วยคำภาษามันว่าคืนกำไรให้กับ ลูกหลานหลวงพ่อพระไสยนะคืนกำไรให้กับลูกหลานหลวงพ่อพระไสยนั่นก็คือพี่น้องครับมหรสพพกงานทรงไม่ตลอดงา
ยืนก่อนเนี่ย
น นับตั้งแต่สิบสามเมษายนทุกปีเจอกับ หมอ หมอลำใจกระร้อยบอยสิริชัยอันนี้มาเป็นแม่จ้างเลยสัญญาใจสัญญาใจผู้ใดสิท้ายโลกก็บอยสิริชัยนี่กันแต่ว่าเรามีเงี้ยเหรอที่แอนอรดีนะ อ่าแอน แต่ว่าแอนอรดีก็เลยมากเพราะว่าการตกแพง
ไปตรงไหนต่อค่ะไปตรงไหนต่อ
จะบอกว่าอ้าวขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับขอโต๊ะของกำนันไป อ้าวว่างนะครับวัตถุมงคลรูปหมพระบูชาสามนิ้วเก้านิ้วห้านิ้วสามนิ้วห้านิ้วเก้านิ้วสิบห้านิ้วท่านพระคุณปริยัติชยาภิวัฒน์นะพร้อมคณะพร้อมทีมงานที่ดูแลเรื่องวัตถุมงคลอันมีท่านพระมหาชวน ชวนะปัญโยโอ้ท่านมหาชวนะปัญโย ท่านมหาหน่วยแน่ท่านมหา หลายๆมหานะครับอ้าวขออนุญาตเรียนเชิญเลยเด้ออ้าวคุณพ่อคุณแม่ทุกคนอ้าวว่างแล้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 วนะครับแต่ดอกไม้ธูปเทียนว่างแล้วว่างแล้วแต่วันนี้ท่านพระอาจารย์เจ้าคุณนะท่านพระวาภาวนาวัชรมุนีนี่ท่านพระภาวนาวัชรมุนีหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของท่านเจ้าคุณเอกนะท่านก็มาดูความเรียบร้อยก่อนที่จะปาฐกถา แต่ปาฐกถาก่อนที่คณะเราทั้งหลายจะได้ เวียนเทียนรอบทักษิณาวัตรสามรอบ รอบพระอุโบสถและรอบพระผาทำไมถึงรอบพระอุโบสถเนื่องจากว่าองค์หลวงพ่อพระใสองค์ใหญ่ประดิษฐานภายในพระอุโบสถ หลวงพ่อพระใสองค์เล็กประดิษฐานภายในพระผาอาที่ได้หัวสององค์อยู่นี้เปรียบเสมือนหนึ่งว่าองค์หลวงพ่อพระใสองค์เล็กนะ โดยเฉพาะพระเกศมีน้ำหนักสามสิบกิโลนะพี่น้องเนาะมีน้ำหนักสามสิบกิโล นี่ช่วงนี้ทองคำกำลังขึ้นนะทองคำแท้แท้พลอยแท้แท้ทองคำแท้แท้นะ สามสิบกิโลนี่นะก็ขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับขอพุทธบารมีคุณพ่อคุณแม่ทุกคนทุกท่านเมื่อท่านได้น้ำอบน้ำหอมแล้วท่านก็เดินทางมากราบขอพรองค์หลวงพ่อพระใส ดอกไม้ธูปเทียนวางไว้ที่ตะกร้า นะส่วนน้ำอบน้ำหอมท่านเปิดฝาแล้วส่งได้เลยนี่ นะ